เงินรางวัลรวม เฮาก็ได้มา 2,690 บาทนะครับผมเฮามากับทุน สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไอ้ไซมอนนะครับผมวันนี้สิมาเล่นเกมอียิปต์ล่องเบิงนะครับเฮาก็มีทุนมา300กว่าบาทนะครับผม303 บาทนะครับเฮาก็สิล่องเล่น bet เศร้าไปเลยเฮา ไป bet เศร้าตาแรกมา บ่เขานะครับผมไป เฮ้ย อุ้ยได้อยู่นะครับผม มา อุ้ยได้ต่อได้ต่อไปอีกวะ เต็มจอนะครับผมดอกนี้92 บาทมาว่ะ เฮ้ยอีก500เฮ้ยมาอีก3 บาท กดแค่2ตานะครับผม เงินรางวัลก่อนตัว725 บาทนะครับผม มากับทุน300ตัวนี้ได้900แล้วเนาะ ไป บ่ได้หอด1 นาทีเลย มาอีกเสกอีกวะอุ้ยบ่เสกไป มือนี้มาเสกแม่นนะครับผม ไหวบ่ตัวใด งูอุ้ย ยากนะครับผมตัวนี้ ไปได้14 บาทว่าเป็นหยังนะครับผม ได้มาอีก18 บาทต่อบ่อุ้ยบ่ต่อบ่ต่อ เอาไป เหลือ800เบ็ด40ไปเลยนะครับผม บ่เขา มาเสกมา10นะครับผมมาอีก12 บาท ไปต่อบ่ อู้ได้อยู่ได้อยู่64 บาท เออได้ค่าท่าอีก ตามมาตรงกลาง อุ้ยเสียดายว่าย2ตัว scatter มา อีกเล็บเดียวอีกเล็บเดียว ได้นะครับผมดอกนี่ พี่สปิน bet 40 บาทเข้าไปฮ้อ มาอีกจักเหลี่ยมวะ เอา อีกจักเหลี่ยมด้วย โอ้ย อีกสักเหลี่ยมกับว่าให้ไปฮ้อเขาพี่สปิน เลือกอันใดดี เอาซุ่มดีปะ เอา10คูณ5ไปฮ้อ ชี้คูณหานะครับผมตาแรก มา เสก สวยเขาคิงนะผมอีก480 บาทมาอีกบ่10ได้เต็มจออีก432 บาท คิวข้างหน้ามาอุ้ยได้ อีก840เงินเฮ้ยขอละวันตอนโตเสย 1,000 บาทแล้ว 2,000 4,000 1,500 1,600รางวัลเมกานะครับผม 1,752 บาทดอกนี่ไปอีกเก้าเทือ ดอกแรกเขาก็หมานแล้วนะครับผม มาอีก100ไปต่อ ปาดวะหมานนี่ลีเกมนี่ ปกติมันจะเสกมั่วเสื้อนะครับผมมือนี้เสกแม่น เอา อีก3เทือสุดท้าย มาเขาอยู่160 บาท อุ้ยบ่ตัว คูณ11แล้วนะครับผมมา อีก374 บาท อีก48 บาท ต่อบ่ เบิ่งส่งหน้าสิบ่ เออ บ่เขานะครับผมได้มา422 บาท ตาสุดท้ายมาดู เออได้อยู่ ได้104 บาทนะครับผมเงินรางวัลรวม เฮาก็ได้มา2,690 บาทนะครับผมเฮามากับทุน303 บาทนะครับเฮาก็กลับไป 3,605 บาทมื้อนี้ไอ้ไซมอนก็สิขอตัวลานะครับผมก็สิไปแล้วเนาะบวกมื้อนี้มาไวไปไวนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไอ้ไซมอนนะครับสวัสดีครับ